บาโอจิภูมิใจเสนอ เพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต
สวัสดีครับ เบิ้ล ปทุมราชครับ
ก้อง ห้วยไร่ครับผม
ขอเชิญชวนพี่น้องทุกคนนะครับมาร่วมแจมร่วมจอยในงานนะครับผมบาโอจิภูมิใจเสนอเพชรตัดเพชรคอนเสิ
ครับผมกิจกรรมครั้งนี้นะครับนำทีมโดยนะครับโค้ช
ร์ต
ก้อง ห้วยไร่โค้ช เบิ้ล ปทุมราชและที่สำคัญเรายังมีน้องๆเพชรตัดเพชรทุกซีซั่นนะครับรวมตัวกันเราจะคัดเลือกเพชรที่ดีที่สุดไปเจอพวกท่านครับห้าจังหวัดทั่วประเทศไทยที่ไหนบ้างครับผมสนามกีฬาบ้านเก่า
ใช่ครับผม ใช่แล้วครับผม สนามกีฬาบ้านเก่าอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรีครับวันที่ยี่สิบเจ็ดเมษายนนี้ครับ
ครั้งที่สามนะครับมาเจอกันที่อ่ะอ่านเองครับโตๆกันแล้ว
สามศูนย์สี่พลาซ่านะครับจังหวัดปราจีนบุรีครับวันที่
ครับผมสิบแปดพฤษภาคมนี้นะครับที่อ่ะต่อไปนะครับครั้งที่สี่เจอกันที่มิถุนายนนะครับวันที่แปดนี้ที่ลานจอดรถหลังศูนย์การค้าอยุธยาซิตี้พาร์ค
เจอกัน เจอกันที่มิถุนายน
<laughs> จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและที่สุดท้ายครับผม
เจอกันที่มิถุนายน
ที่ตลาดศรีเมืองจังหวัดราชบุรี
ที่ได้อะไรบ้าง
วันที่ยี่สิบกรกฎาคมนี้มาม่วนมาจอยกันฟรีตลอดทั้งงาน
บาโอจิ
เบาจิเพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต
เพชรตัดเพชรคอนเสิร์ต